สวัสดีครับ สวัสดี พี่ๆน้องๆครับ แฟนเพจ Facebook ของเราครับผมเนาะ นะ วันนี้ครับไม่มีอะไรจะถ่ายพี่น้อง อ่าวันนี้ว่างครับ หลังจากจอดไว้หลายวันแล้วพี่น้องไม่อยากเอามาขับครับเพราะว่า เส้นทาง น้ำท่วมครับผมพี่น้อง วันนี้ครับได้เรื่องก็จะเอารถเข้าไป ที่ อู่ครับผมว่าเรา เคลมประกันเรียบร้อยครับ วันนั้นครับพวกเราไปขับรถไปแล้วก็ไปเจอหลุมครับผมพี่น้อง เจอหลุมนะฮะ ทำให้เรา อ่ายางของเราครับผมเนาะ รถตกหลุมครับ อ่ายาง ก็เรียกว่าถึงขั้นเกือบระเบิดครับเนาะ ยางเราพังเลยพี่น้อง อ่าเราก็เลยได้ให้บริษัทประกันมาครับเนาะเรา เคลมเรียบร้อยอ่ารอที่จะ อ่าเอาไปที่อู่ครับเนาะ นัดกับอู่เรียบร้อยเนาะ เราก็เพิ่งได้เอามาเพิ่งขับมาจาก อ่า สถานที่เกิดเหตุครับเพราะว่า เราไปจอดไว้ที่บ้านครับพี่น้อง เจอภาวะพอดีช่วงน้ำท่วมเลยเลยครับไม่ได้เอาเข้าอู่สักทีไม่อยากขับผ่านฝ่าน้ำครับเพราะว่าเป็นรถอ่าคันเล็กครับเนาะแล้วก็เส้น ที่ผมจะไปอู่หรือว่าไปที่ ศูนย์บริการนะฮะ อู่ของประกันนี้กลัวเจอเรื่องของน้ำนี่ครับผมเนาะนี่ฮะ พวกเราก็โดนกันครับวันนั้นครับ เนี่ย ยางเส้นนี้ครับผม เนี่ยเรา เปลี่ยนยางมาใส่ใหม่ครับพี่น้องเนี่ย อ่าเราเอายางอะไหล่ครับผมเนาะถอดออกครับผม ถอดออกแล้วก็ เพิ่งเอามาใส่ใหม่เนาะอ่ะยืมก่อนว่างั้นเนาะเอายางอะไหล่ใส่ก่อนนะฮะ แต่ว่าจะพาเจ้าลูกชายคันนี้ครับ อ่าห้าสี่ห้าสี่กรุงเทพครับนะคันนี้เนาะ จอดไว้นานครับพี่น้องนี่เละเต็มเปี้ยหมด จะไปทำสีทั้งคันนะพี่น้องอ่ะ ทำสีทั้งคันเลยอ่ะให้ รอยขูดขีดรอยด่างรอย ที่ มันดูหมองดูมัวอ่ะ จะยกเซตเลยครับพี่น้องอ่ะทำรอบคันเลย หรือมาทำใหม่หมดครับอ่ะ จะทำสีเดิมเลยพี่น้องแต่ว่า ทำใหม่ทั้งคันเนาะ เซตสีทั้งคันเลยครับเซตสีทั้งคันเลย ผมว่ามันดูมีรอยขีดข่วน เยอะครับเนาะพอล้างไปนี่ยังไม่ล้างพี่น้องเนาะ มองยังไม่ค่อยเห็น แต่ถ้าล้างไปนี่ เห็นรอยขีดข่วนเยอะครับก็เลยว่าช่วงนี้ ช่วงน้ำท่วมด้วยเนาะ ก็เลยจะเอาเข้าไป อู่ดีกว่าเอาไปทำให้ใหม่ทำใหม่เลย ไปขัดสีชวีวัน พร้อมกับ สาดสีใหม่หรือว่าทำสีใหม่ทั้งคันเนาะเนี่ย วันนี้ได้ขับมาที่เมืองแล้วพี่น้องเนาะขับมาจาก บ้านครับที่โกดังเรียบร้อยก็เอามาจอดที่สุรินทร์ครับว่าจะเอาไป อ่าวันนี้เลยพี่น้องนะ จะเอาเข้าไป ทำใหม่ให้แจ่มกว่านี้ครับอ่ะเอาให้ดีกว่านี้เอาให้สวยเลยครับผมแล้วก็ตัวนั้นที่เราเคลมก็คือเคลมเรื่องยางครับพี่น้องเคลมยางครับเนี่ยยางก็ต้องเปลี่ยนให้ใหม่ครับประกันเปลี่ยนให้ใหม่ครับผมเนาะ แล้วก็รอยขีดข่วนประกันบอกว่าให้เราทำเคลมไปเลยเนาะเนี่ยรอยเยอะมากครับ ช่วงนี้ว่างๆไปแล้วเนาะว่างๆแล้วก็ เอาให้จบครับเนาะ รีบทำรีบเร่งทำเอาให้จบ ช่วงนี้ก็ไม่อยากขับไปไหนครับเพราะตอนนี้ อ่า ถนนหนทางก็มีแต่ อ่าเขาเรียกว่าหลุมกับบ่อครับเนาะช่วงน้ำท่วม ที่ผ่านมานี่ทำให้รถเราทำให้ถนนเสียหายเยอะครับเป็นหลุมเป็นบ่อเยอะมากครับพี่น้องเนาะ มีแต่หลุมมีแต่บ่อขับไปไหนก็ต้องระวังครับ เราก็เหยียบเนาะไม่ใช่ว่าจะขับสี่สิบห้าสิบพี่น้องเนาะขับเป็นร้อยแล้วครับเนาะ ทีนี้มันก็ เวลาตกหลุมมาครับพี่น้องบางทีเราก็ไม่ได้ดูเนาะเส้นทางที่เราไม่อาจจะไม่ชินเส้นทางที่เราอาจจะไม่คุ้นเคยครับนะ ก็น่าจะมีปัญหาก็เลยว่าเอ้า ช่วงนี้ว่างแล้วเนาะ เอาเข้าไปจัดการก่อนเอาไปเข้าอู่ก่อนครับผมเอาไปขัดสีฉวีวรรณใหม่ก่อน เนาะ น่าจะประมาณสิบวันครับคุยกับอู่ไว้แล้วครับผมว่ามันไม่มีตัวไหนที่เสียหายได้ไหมครับเนื่องจากถอดมาทำสีเลยครับผมเนาะ ขัดสีใหม่ทำสีใหม่น่าจะพ่นทั้งคันครับไม่ใช่ว่าขัดสีใหม่เนาะทำใหม่ทั้งคันครับนะฮะ รอยขีดข่วนก็เอาให้จบเอาให้ทุกช็อตครับผมเนาะ เอาให้สวยเอาให้หล่อเลยอ่ะ วันนี้ก็เรามารีวิวครับคุยกันเล่นๆพี่น้องเนาะอ่ะมาอัปเดตสถานการณ์ อัปเดตสถานการณ์ อ่าอัปเดตรถพวกเราครับว่าที่วันนั้นเราประสบอุบัติเหตุตกหลุม อ่า ตั้งแต่ตกหลุมมาผมก็ยังไม่ทำคลิปเลยครับตกหลุมมาก็ อ่า เพิ่งแต่จะ อ่าจะเอาไปพี่น้องเนาะเนื่องจะเอาไปอู่ครับผมเนาะตกหลุม เราตกหลุมไปครับพี่น้อง ดีนะพี่น้องตกหลุมเฉยๆไม่ตกถนนครับเนาะ อ่ะ จะให้เอาลูกชายครับเอาจะเอาลูกชายสุดที่รักไป เข้าอู่ครับผมเนาะนะฮะ จะเอาสุดชายสุดที่รักครับผม ไปเข้าอู่ของพวกเราครับนะ ถึงจะเก่าแต่เร้าใจครับคันนี้ นะฮะถึงจะเก่าแต่ก็เร้าใจ ขับดีครับพี่น้องเนาะ พวกเราใช้พวกเราก็รักและคิดถึงนี่พี่น้องอ่า ว่ากันไปครับผม อัปเดตครับพี่น้องอัปเดตรถตกหลุมครับอ่ะ อัปเดตช่วงสถานการณ์น้ำท่วมยิ่งต่อไปนี้หลังจากนี้นี่หลุมเยอะพี่น้องขับเราต้องระวังด้วยเนาะ อ่ะพวกเราก็มาเล่าบอกข่าวเล่าเรื่องกันว่า หลังจากที่น้ำท่วมลดแล้วพี่น้องอ่ะ เห็นหมดนะครับหลุมบ่อครับเห็นหมดครับพี่น้องเนาะขับรถด้วยความระมัดระวังครับพวกเราวันนั้นก็ ตกหลุมอย่างเดียวดีครับพี่น้องดีไม่ตกถนนครับอ่ะ ผมก็มาร้อยสี่สิบเลยครับวันนั้นเหยียบมาครับพี่น้องเนาะเกือบครับผม อ่าตกตกหลุมแต่เราไม่ตกใจพี่น้องแล้วไม่ได้ตกถนนนะครับอ่า ตกหลุมปั๊บ หันมาอีกรอบลงไปดูพี่น้องนะฮะแม็กมีปัญหาทันทีแม็ก ถึงจะไม่ดุ้งครับแต่ว่าแต่ว่าเป็นรอยครับแล้วก็เรื่องของยางครับเนาะปริเลยพี่น้องยางเสียเลยครับ เนี่ย เราก็เลยได้เคลมเรียบร้อยแล้วก็ได้เลิกเอาเข้าอู่พี่น้องเนาะได้เลิกเอาเข้าอู่แล้ว อ่าไม่ว่ากันพี่น้องไม่มีอะไรจะคุยพี่น้อง ทำคลิปสนุกสนุกกันไปนะเล่าเรื่องของพวกเราไป สถานการณ์ของพวกเราวันนี้ครับ อ่า ก็เข้ามาแล้วก็ให้กำลังใจครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับเนาะนะพี่น้องเนาะคุยกันครับผมเนาะ เอฟ ซี ทุกท่านหรือเพื่อนๆที่เข้ามาชมกันเนาะเนี่ย ได้เลิกเอาเจ้าลูกชายเข้าอู่ครับผมอ่ะช่วงนี้ยังไม่อยากขับเลยครับเพราะว่า อ่าขับคันอื่นไปก่อนพี่น้องขับปิกอัพไปก่อนเพราะว่า หลุมเยอะเหลือเกินเนาะฮะ อ่าทำไมถนอมก็เละหมดแล้วพี่น้องเนาะ ยิ่งขับรถเร็วด้วย ฝากกดไลค์กดแชร์ครับน้องพี่น้องเนาะให้กำลังใจพวกเราครับผม อ่าหาหาเรื่องหาราวทำคลิปให้พี่น้องได้ชมกัน คุยกันไปด้วยครับพี่น้องเนาะอ่าแล้วก็ระมัดระวังเรื่องการเดินทางพี่น้องถนนทางตอนนี้มีแต่หลุมมีแต่บ่อแล้วก็น้ำท่วมขังที่ยังมีอยู่ครับหลายๆเส้นทางครับผมเนาะหลุมเยอะมากพี่น้องครับอ่าต้องระวังนะครับผมเนาะ ตกครั้งหนึ่งนี่ หัวใจจะวายพี่น้องนะสงสารรถตัวเองเนาะเนี่ยคนรักรถคนขับรถก็ต้องรักรถพี่น้อง เหมือนรถเราตกถนนเราเจ็บมากพี่น้องเจ็บใจครับผมเราเจ็บใจอ่าเจ็บใจนะฮะ ผมตกวันนั้นช่วงเช้าช่วงสายๆ อ่าทาง ทางหลวงครับเอามาซ่อมแซมพี่น้องเอ้ยเนาะมันน่าช้ำใจเหลือเกินครับ มันเสียเวลาครับพี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์อีกรอบนึงครับสวัสดีครับ